สวัสดีค่ะปันนี้วันที่28พฤษภาคมพุทธศักราช2 5, 5 6 8น้ารกเป็นวันที่28 ที่ข้าพเจ้านางสาวพิมชนกพัทรสศรีธนากิจขอถวายสิ่งเสดสาธายพระสูตร,ตราพ,าพ,พระปริญญาุญต,ต่างๆถวายเป็นทบ,บูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารยาบูชาแด่กูบาจาันทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจ,จดจ่อในอัขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิดหนึ่งบทกาพระันตรตยอรหังสัมมาสัมพุโทโธพระกวาพุทธังพระกวนตังอภิวาเทมิ สวาสค่ะโตพระกวัตตาธรรมโมธรรม,มน,น,นัธรรมสาสตรนี้สุปฏิปโนพระกวัตโตสาวกสังโฆสังฆังนมามิ้สองบทบูชาพระไพรีพิณาสอาหังสัมมาสัมพุทโธสุจีรังปรินิพุโตผู้เนหิทารามาโนธานิปารมีหิจติสติยาวัชีวังอาหารพุทธังธรรมังสังฆังสรารนังคโตปูเชมิรัตตานตยังธรรมังจารามิโสธินา สามบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักรวาเรสุอัตตาฆัชนฑูเทวตาสัตมังมุนีราชสสุนันตุสขามโมฆะังสักเเกมเจตรุเบกขิริสิกขัตถเถรเจเทเขวิมานีที่เปรัตเถรจักามีตรุวะนัคขาหานีเกหาวตุมหิเคเตปุมาชายันฑูเตวะธารถารวิสเมยขะคันทพนาคาทีตันตาสันติเกยังมุนีราชจานังสาธุวมีสุนันตุธรรมวสวนาคารโยยัมพัทันตาธรรมวสวนาคารโยยัมพัทันตาธรรมวสวนาคารโยยัมพัทันตา สี่บทสวดบูพะพาคณะมรรคานมรรตสสารพระคะณตัวตัวสัมมาสัมพุทธัสสะนัมรรตสสารพระคะณตัวตัวสัมมาสัมพุทธัสสะ นโมตัสสะภะวะตัว,วตัตสมัมมาสัมพุทธัสสะห้ามบทสวดใจสารณะขมนาปาเถาะพุทธังสารณงกระฉามิธรรมังสารณงกระฉามิสังฆังสารณงกระฉามิทุติยมปีพุทธังสารณงกระฉามิทุติยมีิธรรมังสารณงกระฉามิทุติยมีิสังฆังสารณงกระฉามิตาติยมีพิพุทธังสารณงกระฉามิตาติยมีิธรรมังสารณงกระฉามิตาติยมีิสังฆังสารณงกระฉามิหกบทสวดสัจจคือยาคาถานัตถิเมศรานังอัญงพุทโธเมศรานังวรังเอเทนสัจจวัชยนะสุธมีหุตติสะปทานัตถิเมสร ที่มีหัตสัพพทานรัตถิมีสัมนำอันยังสังคมมีสารานังวะรังเอตนะสัจจาว่เชยนะสุที่มีหตุสัพพทานเจตปวสุวติรัตนะปานามคาถาพูทางนะเมรัตนะภูตะสรีราจิตตังทำมังนะเมรัตนะภูตะวิสุทธิสารังสังฆังนะเมรัตนะภูตะสุสีราทิฐิทิฐิทิฐิเอตังนะเมติรัตนงรัตนะตยะวะหังสัมมาสัมโมสาตะ วัตถุวิเศษภูตังอัญโยยายุทธคุณะโยคาวะสัพพะวัตังอัสุมิตายามหิปิตเทวะยถาติทันเตเอกังวินาตติตะเตสะมะสัมภเวนะโลเกกทาจิจจจิเรนจัปะตุภูตังคัมพิรยานวิสยังอติตุอติตุัตตะสถังเิโยหิปันธิตะชนณหิวิชัญญารูปังดวกัมหิเกหิจิกัตถตจุป,ปะละัลพะนยังเกสันจิ สุทุวิธีตางคุณาคุณากายายายะนามีหิเยวะชนาตายาววะายสุวิสุตังปิสุมุปรสตังม,มาาสิสุทธะปะสาธะทานางังปุญญาติการนณะมะสมุตมตตมะปุญญาภูมังทุกขปปะปมุจจนะณะมุขะสรารนังคตานางังปูชาระเหสุประมังอภิปูอภิปูชนียงังนิพานะสัจจิิริยายุป,ปนิสัตถังสัมมากิเลสาม,มารถละโสทนาสิทธิยาจาสาทูหิอัตตปุสส เลหุปสิวนียังปาเนหิจาปิสารนางข้ามีณยเมวะตัสมาหิตังติระยะติระตานังสารนางข้าจำหารันตินที่วังขะหน้าเมสุหนามัสมานาปูเชมาจาปิสสะสสะตังสุปสรรนาจิตตาตฐานุปาริจาริยาสธารตาจัปุญเนะตตะสุกเตะสุขีพระเมมุเตชินัตตะสะ สัทธาปิสวัติโหตุโหตุเยโยเจทธรรมวินัยมมหิปานามาภูโตโลกุตระพิสัม,มยโยนิยะโตสุโพชมังตโศปะเนสสะยะจยายะอายมปิโหตุว,วัตถุตะเยปริจิตโตสุป,ปะสาธรรมมาะารโ 8. นแปดะมา,ารสิทธิคาถาโยจักุมาโม ามาลาปทัปทปทธัตโสปัทโธสามังวะพุทโธสักโตวิมุตโตมาระสปัสสาวิมิโมจจันโตปาเปสปาเปสิเขมังชันนาตังวิ่เยยังพุทธังวัดันตังสีรสาณามิมิโลกสัสสานาถันจว,วินายกัจจะเตตันติจัสาสาเตชะสิทธิโหตุสัพพัน สัพพันตรายาจารวินาสเมตุธรรมโมชโยโยยวตัสสะสัตปุทธเสสิโลกัสสะวิสุทธิที่มังคังนิยญาณิโกธรรมะทาราสัตถาธารีสาธาวะโหสติกโรุสติโนธรรมังวราตังติระสารนามัมิโมหะปะทาลังอุปสันตาธาหังตันติกระสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจารวินาสเมตุสัทธรรมเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสะปาปุปะกิเลสชาเชตาสันตุสยังสันตินิโยชโกจา สวาขาตธรรมังวี้ีต่างจรโรติสังฆังก็รันตังสีระสานนามนี้พุทธานุพุทธังสมาสีลาทิพิงตันเตยสาเตยเชยสิทธิหตุสัพันตรายาจะวินาสเมนตุสิบเก้าวสวดนโมคาระอัตถคถานโมอาระหาโตสัมมาสัมพุทธสัมมาหิสิโนนโมอุตมะธรรมวสสาสวขาตสีวะเตนิทะนโมสัมมาหาสังฆสังฆสสปิวิสุทธสีลาทิติโนนโมโอมาตยาตรัตสะรตนตยะสาวะ รัตนายาศาสตาุกังนงโมโอมกาตีตัสตสวัตุตยาสปินโมการัตปภาเวนะวิื่อจันตุปัทวานโมกา,การานุพาเวนะสุวัติงหงตุสพัพพทานโมการัตเตชนาวิธิมหิโหติโหมิเตชวา สิษบทสวดมหาสมัยสูตรเอวามีเอตังสมัยยังพระกบาสเกสุวิหารติกะปีละวัตสุตรสมิงมหาวิมามหาตาวิภุสเกสน่าสติมันจะไม่ตหิวิภูเซงสัพเพเหวะอาหารตหิทัศนีจโรุคานติหิเทวตาเยกอยู่ในนั้นสมิปตาหันดิพุฆวันตังทัศนายะวิภุสังขจักอาจจโกจิตุนังสุตาสอธิการนางเทวานางเอตระหูเอตระหูสีอยยังครูะกบาสเกสุวิหารติกะปีละวัตถุสมิงมหาวิมามหาตา กฤสังเขนัสติปัญจมาติหิภกุสิงห์สัพเพเหว่าหันติหิทัศสิงห์จะรองคาตาตุนิเทวะไทยญปุญนน่สินิตาหุนติพระกงทังฮัทสัยัตปุสังกัจยานนัมงมัญปิยานพะกาวาเต็มโประสังกรรมย่าอุประสังกรมิตาภะภาคกว่าถูกสันติเกปัญจคาตาเพรสยามติอัตถุไทยวะตตาสิยทัพีเม้นามะภะนวะปุริโสันมิตังภะปังภาษาลายะปษสลิทารวามาหาเชื่อไปเจื่อว่าอิมวะวิวะสุทาวิเศษวิเเทวิสุอันตรายหิตรายพระก็ถูก Yeah. Okay. อภารเทวตตาพักตุสันติมากะถางอภาติเชตวคิลันเชตวปรีคังอินทคีลังโอหัจะมีชาเตจรันติจารันติสุทาวิมหาจักรุตาสดันตาสุสูนาคติอธวัตราเทวตตาพักวตุสังมาางอภาสิเยเจติเพื่อทางสนังกตาสีนาติขามาสันติอภยญภูมปะหายยะมาน ists, ุสันต er ิหังเทวกายังปไยปุเทสันติติอธโกภะกวาพิโกมันเตศีเยกุยพิฆเวทัสสูจะโลกาธาตุสุเทวตานิมิตาหุตนติทากระถางคัจฉาติสุตินังอาหารย์เ แาอตหิเปตพี่ก็ยิสันติอนณาคมทาอันตัวสมมัสัตาเวสัวัตตาลอิตาว่าเทวตาะนีปตยอภิสันตเม่หาอิตาอกิสามีพี่กมาเทวะกานำมามิจิตเสามีพิ่เวะกายนามิเทสิสามีพีกไเทวะกายนานามานิตังสุลักัสสุรางมานิสัการุถะอภิสามีติเอวัมพันติติีขเตพีขูพาะว่าพคะกวาตประจัสุสมงะคะวาเอตทาโรจาก

ตตมติสาสาปสาระนเตเทวยาพิกัตวิชาหนาพิกววังกิิสามีิราหิอนมปสสตาสาสา่ปุมากปิลาบนทมตติัตวันอวสนาธมะนยิกมุกนาสิบติมะนัาสาิมะตายแขดนัตว่าไม่โนอิติมนตตติาตวันน้องมันโตนัสสนธะนิกามุกินสิติมนังสิายติสหสาย้ขานตวโนอิทิมนติจิตวิญญาตวันน้องมันโตนัสสินุตัรมะนต เนืานนังยินดีนที่ัติมันตมะมันวสรมันมาะิกามุรณส่งว่านางุ้มพาิโกเวกุัสานิเวสนางพานสัตตสังสาังนัาในบิที่อักษาสถิตคุมพิโรสาิโกศุภคสิติว่านางโบริมันจติสังราชาตารักภาษาสติข้ามันนังอี่ิฏิมหาราชาโกติสภาวันนันมาม่านาอีที่จิตติมันตัวามันมาก่งมากิันตสังรชมิโรหตัภาษาสติคมมนา จาที่สังรัวรูปภษาสตินาคานาธิปติมาหานาาสุโสภูตปิตาสปาโอินธรรมนานังภะพลาอิทิมัตตุชติมัตตวันนามัตตุสัจินนมัทธมนาพิจมงคุนันตังอุตรัจากทีสังรักุรตภาษาสติและคนาธิปติมหานาาสุโภูตปิตส่าอินธรมาังภะพลาอิทิมัตตุชติมตวันนัตุสัจินนมทธมนาิมงคุันตังปุรันจากที่สั่ระร ปุริมาที่สังทัรัตโหทกินนวิรุณบกกะจเมนาวิรุปโกะเริดรู้ตางที่สังพระตรูเทมหาราชาสมนาตะจุวที่สาตันธามันะอัังสูงว่านี้กะปิล้ววัฒเวเตสามายังวิทษสะอาคูจันิการสทธาวายากกเทนตุเวเทนตุวิภูโจสหะจันทันโนกานวาเสทถจะกินุันทุนี้วันทุจะไปนาถูกอปัญโยจะเทวสุตโตจะมาตริจิตาเสนโนจันทพนโรชาโสโอาคูปันสือขัวจว่ติมารุจุริวัจสาเอเตจันเยจัลอาชโนคันทั นาภาษานาคาเวสราสาตัญจการคมพระราชนากอคูปายาคสารยติพิยามุนาท่าตระถาจะอคุนาคายาศิโนเอราวโนมหานโกสุพระสนิติ์วนางเยนาคาราเชสหัสหาสารันติทิ่พาติชาปะคขีวิสุตจัคภุเวหายาสาเตวนามาตปตาจิตราสุปนาอุติเตสามังอภพายันตานาคราชาณามาสุปนาโตเขมวสักสีพุทโธสนาหิวัจยิอุปาหันตานาคาสุปนาสาระมังสุพุทธังชิตาวัชิรหัตเถนะสุโุทังอสุราสิตาพาตโรวาสวาเสติอิทิมันโตเวสศิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานเว คสาเวประสิทิจุติจะปะหารโทนโมจีสาหสตันจาระลีกุตานังสเพเวโรนัสเพเวโรจนามมกาสันิตวัปปิลิงเสนาการพระธมุกามุงสมมโยธานิพทันเตรท้กูนางสมุตินวานัง อาโปจัตเทวาปัฏฐาจัตเตชวาโยตธาขงมวตุนาวันนาธีวาสุโมจัตยาสหาเมตตากระดุณากายิกาอาภูเทวายาสสิโนทัสิเทลากายาสภินานัตะวันิโมอิทิมันตุติมันตะวันนาตะวันตุติมโนวัฒนาพิกามุขิขณรงศิลปินวเนนะ้นวันที่ถูกสัดเตรียมวันตะวันนั้นวสุที่จัดเตรียมดวงวัฒนาในพิการมุภิขณรงศิลปินวาันนั้นวันที่ถูกจัดเตรียมวันสหฤากามาจัตเวยยะมาวัตถุสุวรรณิสสาเทวาจัตถามุคุรักิตาสุริยะสุวรรณิสสาเท อาิจักาจารุชาจารุมาภูพานิพาสิโนวุมสะธรรมาจรอจาจารนิชกาสุเรระยุจิระอาคูอาูวาสวะณีสิโนทัศเสรษะตากยาสพินานตตะวันิโนที่มันตุจิติมันตวันนาตุสัติโนวัมนาพิมุพิคุณาสมิติวนางสัมมานามหาสัมมานุสามนุสสตมกิตาปตสิกาอาูอาูมันุปติกาอัาคูหาวะเทวะเจโลหิตวาสิโนประคามหาประคอเทวายะสิโนทัศเรษตายาสินานตตะวันิโนอีก คุเทวีจากคณะสัธาหารกชาวิจาราจยสิโนท่านไดยอรริยสามวิสติท่าสทกายสัพนัตวิอิทิมนตส เขมียะดุจิตายามากัตะกาจ m e ิทธสิโนสัมพิตกาละมาสเสธานติณมังจะอาสวะนิมารติโนอาขุปถัฏุประนิมิตาท้าเกยาสวินานตตะวนิโนอิเิมันตะพิิมวานนอุตสัติโนมอธรนาภิกังโมุกุลนาสพิติังเตวานิกายาสปินานตตวานิโนนามนยนะคันถิเงจัเนสัติสาสหะปวุตามาคีรังโอตตินานมาสมังทัเถวัตตังนนคงจันทังวะสิตาิตังสุุมาปารามโตจะ สหสันนิบาุมาโลติโสตโสคัสสมิติมนังสหสภุมโลกนางมหาภูมิพิติตติอุปปันุสุติปันโตพิสมากายะวัสสาิโสท้าวเสศิอิสระอาคูปันเจกวาสสวติโนเตสัญจามาตโตอาคาหาริโตบริวาริโตเตสัสสะเพอภิกันเตสินธิเทวสัพุมเกเมรเสนอภิจามิปัญจกานณสามันที่ยังเอตคันณาถพันธะราเขนะพันธะทุโธสมันตาบริวาริธามอโมมุสติโกจินังอิทิตรรมาฮาเซโนกันหาเซนาอาเปสายิปานิลาตรรมาหาจัดสรังกัตวานาเพระวางเจ้าฐานปวงวัชโกเม สังกูโตอัสยังวสีตันตะัะพังอภินัยยะวัคคิรนาชกุมาตโตวันติยุตสาสาวกเติสารานยะติมาลัสเสนาอภิกันตะเตวิยังคิโตโเตยจะอธตรมปะมวัคดูเฉลิพิทักษ์ศาสนาวิตราชีหิตประพัมุเลสังลมปิอิชชยุงสัพเพวชิตสังฆามาพระยาติตายะสัศิโนโมทันติสหกูเตหิสาวกาทิตชานีสุตาติสิบเอตบทสวดมังคลาสุตังเออาเสวนาจะพารานังปฏิทานาจดเสวนาปูชายจปูชาณียานังเอตเอตัมมังคลมุตตะมังปฏิรูปะเทสวาโสจะบัก จะกตปุญญาตาปัตตสัมมาปานิทิจะเอตัมมัคละมุตมมังภาหูสัญจะสิกปัญจวินโยจัสุสิกิโตสุภาสิตาจยาวาจาเอตัมมัคละมุตมมังมาตาปิตุอุปทานางปุตตะทารสัสังฆหูอนาคุลาจกรรมันตาเอตัมมัคละมุตมมังท่านาจะธรรมจริยาจายาตะการนันจัสังฆหูอนาวัชชาในกรรมอนิเอตัมมัคละมุตมังอารติวิรติปปามัชปนาจัสัญญาโมอัมปะปะนา มาโทจะทำเมโซเอตัมมัคระมุตตะมตมังคาระโวจะนิวาโตจะสันต oh ุต ja ิจักการยูตากาเลนะธรรมสาวนานเอตัมมัคระมุตตมังขันติจะโสวะจัดสตาสัมมนานันจะทัศนังกาเลนะธรรมสาวกช้าเอตัมมัคระมุตตมังตโปจะพมวัสาริยันจะอริยะสัจจะสัจจานาทัศนังนิพพานะสัจจกิริยาจะเอตัมมัคระมุตตมังภูตสัก โลกะธรรมีหิสิตังยัตสนกรรมปติอาศูกังวิราชังขีมังเอตามคคลมุตตะมังเอตานิสานิกัตวานาสะสัพพธะมะปราชิตาสพัพพะโสเทงคัจฉันติตันเตสังมังคลมุตตมันติ 12บสสวรตนริยังกินจิวิทังอิทาวางรังวะสัจจิสุวานัตนาปริังนโมสมังติานะอิธัมปีกุทนรัตนปนิทางเอาสเนสุติหุนตุตยังพุทธคามาธรงอมณีรรยัตถาสยามมุนีสมาหิตูนาติยังธรรมนสมาติกินจิอิธัมปิธรรมรตนปนิาเอสเสุติหุนตุยพุทธเริวนันิสติงตมาธิมานันติรัตัญญามหุสมาธินาตินัสมุนวิสติอิธัมปิธรรมรตนปริาระเอาสุินัสว ทมปีสังเครัตนีกัเอัสิจณัวติหุนตุเยสุปยุตตามาสาธรหินนิการิินโคตมาสาสธรรมหิเนปฏิปทาอมตะุทธิยาละธรรมุธานิผู้ชิงพุชมนาอิธมปิสังเครัตนโกดีเอนัสิจัวติหุนตุีนางบราณานาวังทิสัมภวังวิราชิติจายติเกพวาสวณิเงเตนะขิขีนะพีชาอวิรุณหิสันทานิปันธิติรรยะถาธรรมปิิโรอิธมปีสังเกรัตนโกดีกัสย์เหุนักสิจ อตาหเวชิตังเสยโยยาจายังอิตราชาอตตะทันตสะโปศสะนิจังสัญยะตะจาริโนเนวเทโวนัันทโภมะนมาโรสหโมุนาชิตังอปะชิตังตะยิราตถารูปสะชันตุโนสิบสี่บวสวดเกสะปุตสูตรภาสิตะมิตังเตนะพระวาตาชันตตาปัสตาอระหตาสัมมาสัมพุทเทนะเอตตาถุหีมาอนุสสะอนุสะเวนะมาปรมะปรายะมาอิติกิรยามะ รายะมาปฏิกะสัมพทานีนมาตักะหิตุมานัยคะขาหน้มาอาการาปาริวิตัเกนมาทิฏฐิทิฏฐินิชานัขันติยา มาพัทพรูปตายะมาสมาโนโนครุยถาตุเมหิอัตนาวะชาเนยถาอิเมธมากุสุลอิเมธมาสามวชาอิเมธมาวินยูคาริหิตาอิเมธมาสมวัาสมาทินาออิตายาทุขายาสางวตันติอัตตุเมหิปัชชะเหยียธายาถาตุมหิอัตนาวะชาเนยถาอิเมธมากุสลาอิเมธมานวะชาอิเมธมาวินยูปัสถาอิเมธมาสมวัาสมาทินาหิตายาสุขายาสังวตันติอัตตุเมหิอุปสัมปัชวิหารียาถาติ สิบห้าบทสวดอุปนิยสูตรอุปนิยติชีวิตะมะมะปะมายุงชาดูปานิ <biased> ตสสนะสันติตานาเอตังพะยังวะรณีเพขาโนปุญญานิกันยิราถาสุขาวันหานิอุปนิยติชีวิตะมัปะมายังชาดูปานิตสสนะสันติตานาเอตังพะยังวะรณีเพขาโนโลกามิสังปะชาหสันติเปโขโยทัการเยนะสังยมวจายะอุตตติยัสสะตังตัสสะเปตัสสะสุขายาหุติยายังชีวามาโน ปะกะโรติปุญญังธรรมโมหาเวตคติธรรมะชาลนธรรมโมสุติโนสุขามาวะหาติเอสานิสังโสธมเมสุตินีนัตถุขติยคัจฉติธรรมะชาลีสัพเพสังขารานิสติยะถาปัญญายะปัสสติอัฏฐานิมินติทุกเขเอสามังโควิสุตติยาสัพเพสังขาราทุกขติยะถาปัญญายะปัสสติอัฏฐานิมินติทุกเขเอสามังโควิสุตติยาสัพเปธรรมะอนัตตาติยะถาปัญญายะปัสสติอัฏฐานิมินติทุกเขเอสามังโควิสุตติยา 16. กสวดอปันนัก,กชาดุกอปันนัก,กฐานาเมเกทุติยังอาหูตะกิกาเอตะัญญายะเมทวีตังคันเหคันเหยะอปันนก,กัลางพ้าหงเวสรนังยันติปะัพภะตานิวนานิจารามาลุขะเจยานิมนุษาพระยะ พระยตัิติตาเนตังโขสารนังเคมังเนตังสารามุตมังเนสังสารามาคัมมะ pues สัพพะทุกขะปโมุจติโยจะพุดท nah, ัะธรรมะสังกัจจทรนังขโตสตาริอริยสัจานิมัมปะสัมมันปัญญายะปัสสติทุกขังทุกขะสมมุปาทังทุกขะจจะอติกามังอาริยันอริยันจะอัถังคีกังทุกขุทุกขุปัสมาคามินะมีตังมีนังเอตังโขสารนังเคมังเอตังสารามุตมังเอตังสาระมาคัมมะสัพพะทุกขะปโมุจติ ิบเจ็ดชสวดพริกาคาราะกาอาตีตังนาวะคือมียาปฏิการเกอานาคตังบุบ Jamie, พุไม่ก่อนควเนีองสิ่งสิ่งที่ร่วงแ้วไม่ควรมุ่งวสิ่งยังไม่ถึงเย้าทาตีตังมหิระธรรมอภปตติจารนาคตังสิ่งได้ล่วงไปแล้วสิ่งได้ไปดามไปแล้วสิ่งยังไม่ถึงเ็นยังไม่ถึงปัชุบัังโยทำเมืองตัดถัดาัดถาวิปัสสติอสังมิธรอสังคุปังตังนิานะนุพระรูหเยกบุคุณในเห็นใช้ทำบรรจุนั้นไม่เงินไม่ก่อนแกแนงวันนั้นได้ เพราะว่าคมแบบน dal, isa, ี้กับนักจรากรมีเสยงนั้นต้องมีกันเราทั้งหลายเอวม่หาดีมาตาีอาหัวตัมาตาตีนตาตั้งเวพติกะระตุติสันตอจิคตยมุนีติพรมุนีผู้สงมด้ก็ไมมีปกติอย่นี้มีควมเพเกัิทางวันนักนคืนนั่นและว่าผู้มีราตีหนึ่งจะเป็ประการชนนี้แล1 8บสวทเป็นพินหะปัจจาวคณะปัจั ชาาทำโมไม่ห็นชาานางอนาติตาเรามีความกิเป็นวา่นเกไม่ได้ะที่ทโมไม่หนระยาธิตาณิตาเรามีคเจ็บกเป็นาจุลุคนเกิเจ็บไข้ไม่าได้วาดาทำโมไม่เห็นวานางอนาติตาเรามีความตายเป็นธรรดาจุ่คนตายไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมานาเปหินาภวิณภวเราจะเล่าไปต่างๆคือว่าจะต้องได้พัดผ้าจากของรักของเจริญะท่าไหรยทั้งปวนกคามะสัมมาสกุลมหิรามทายาทูรรมโยนิรรมะพันธุรามปฏิสารนาเรามีกรรมไม่หองตอมีกรรมไม่หู้ยข เราจะทําอะไรไว้พี้หรือเป็นหมายจะเป็นระยะคือว่าจะต้องให้รับผงกับน้ำสืบไปในมังวิหารที่พิ่ถามว่าจะไม่ขิดตะพังเราทั้งหลายคนพิจารณาอย่างนี้ตุกวันเทินสิบเก้าบทสวดเทวตตาอุยโยชนะคาถาทุกขปรจันิสุขขายาปัตาจานิพยาโสกปัตาจานิโสกังหตุสภีปิปานิโนเอตาวตาจะามิสัมวทาคุณสัมธรรมสเพเทวานุโมทันตุสภพะสัมปติสิทธยาทานังกันตุสภะยาสีรังตุสภะทาพระวนาพิลาตังหงตุสภีเทวตากาตาสพเพุตาาทกประ ยี่สิบทสดเทวตาปันติทานคาถายาเทวตาสันติวิหาราวชนีทุปิฆาเรโพธิฆาเรตหิงตหิงตาธรรมะทานีนาภวันตุกุชิตาโสติงปะโรเตหิวิหารันทลิเทราชัชชานวกาจพิขาวูสารามิกาทานปฏิอุปาอุปาสกา ข้ามาจะเทษานิคามาจามาจะอิสราสปานักูตาสุกิตาพระวันตุติชาลาผู้ชายเยปิจะอันทะสัมภวาสังเสรชาตาจะอัฐาโวปะปาติการนิยานิกังธรรมะวรังปติจเตสเพปิทุสัสสโรตุสักขยางธาตุจิรังสตังธรรมโมธรรมะทราจบุคลาสังโฆหตุสังหวังควะอัตายาสหิตายะอามิหิรัตุสัตธรมโมสเพปิธรรมชาลิโนวุฒิสัมปานุเนยยามะธรรมีอริยปะเวทเต อิสเวบวสวดสภาพะปฏิทานคาถาปุญญสิทานิตตัสสะยานัญญานิกตานิเมเตสัญชาภาทิโนตุสัตานันตาปะนามกาเยปิยาคุณาวันตาจามัหังมาตาปิตาทโยทิธาเมยะทิธาดวาอันเยมัตนาตะเวริโนสตาทิทันติทะโลกัสมิมิเตปุมาจตุโยนิกา ปัญเจกะจตุโวการาสังสารันตาพระวะพระเวยาตังเมิปฏิธานามีอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนับปัชนันติเทวาเตสังนิเวทธายุมวยาธินานะปุญญานังอนุโมทนาหิตุนาสเพสัตาสถาหุตุอเวราสุขชีวิโนเขมรปทันจะรปะโปตุเตสาสาสิตตตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้แล้แห่งบุญทางไหนอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วคือชน,นเราได้เป็นที่รักผู้มีคุณมีเวรดานและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูลัสามเกิดในกำลังสี่มีขันห้าละขันหนึ่งละขันสี่ท่องเที่ยวอยู่ในพวกน้อยและพวกใหญ่สัตว์เราได้ทราบกันให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาญาณเองเถิด อยู่เป็นสุขเสมอเถิดได้จงถึงถ,ถึงทางอันเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสําเร็จเทินด้วยอนุภาพแห่งสัตธ์อธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอันิสงส์งในการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาทายบทสวดมนต์พร,ระสูภรพระปริกวาพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพาเจ้าขอให้คนจักทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพาเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอเจตเิกเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธายมนต์และทาให้เหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลลิพ่นาโดย มูลนิธิสมเด็จพระยาณสังวรวัดบวรนิเวศมิหาตรตลอดจนวัตถุมงคลตั้งยที่ส้างสรีสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะสร้างในอนาคตขอจงเปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปรุิและคำมงคลในพาตาตระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์ีทุกประการเทิดสาธุ